สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขนะคะเราจะอ่านเวลาจากนาฬิกากันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า 56 แบบฝึกหัด 7.7 การบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลข ข้อ 1 อ่านเวลาจากนาฬิกา มีตัวอย่างมาให้นะคะ 1.00 ก็อ่านได้ว่า 1 นาฬิกา มาดูข้อ 1 เลยนะคะมีตัวเลขมาให้ 5.30 ในตัวเลขข้างหน้าเราจะอ่านหน่วยเป็นนาฬิกานะคะแล้วทางด้านหลังจุดอ่านหน่วยเป็นนาทีข้อ 1 เราก็จะอ่านได้ว่า 5 อะไรคะ 5 นาฬิกา กี่นาทีคะดูตัวเลขหลังจุด 30 นาที ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อ 2 เลยค่ะตัวเลขที่ให้มานะคะ 12.05 ทางด้านหน้าหน่วยเป็นนาฬิกาก็จะได้ว่า 12 นาฬิกา ต่อไปนะคะ 5 หน่วยเป็นนาทีก็จะได้ 5 นาที ข้อ 2 อ่านได้ว่า 12 นาฬิกา 5 นาที มาดูข้อ 3 นะคะ ตัวเลขที่ให้มาคือ 18.45 ตัวเลขทางด้านหน้าหน่วยเป็นนาฬิกานะคะ ก็จะอ่านได้ว่า 18 นาฬิกา ตัวเลขทางด้านหลังนะคะหน่วยเป็นนาทีก็จะได้ว่า 45 นาที ข้อ 3 อ่านได้ว่า 18 นาฬิกา 45 นาที มาดูข้อ 4 นะคะ ตัวเลขที่ให้มาคือ 00.20 ตัวเลขทางด้านหน้าหน่วยเป็นนาฬิกานะคะ ก็จะได้ 0 นาฬิกา ต่อไปนะคะ ตัวเลขทางด้านหลังหน่วยเป็นนาทีก็จะได้ว่า 20 นาที ข้อ 4 อ่านได้ว่า 0 นาฬิกา 20 นาที มาดูข้อ 5 นะคะ ตัวเลขที่ให้มาคือ 21.15 ตัวเลขทางด้านหน้าหน่วยเป็นนาฬิกาก็จะได้ว่า 21 นาฬิกา ตัวเลขทางด้านหลังหน่วยเป็นนาทีก็จะได้ 15 นาที ข้อ 5 อ่านได้ว่า 21 นาฬิกา 15 นาที เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลขแล้วก็อ่านเวลาจากนาฬิกานะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ